เมื่อพระเอกหนังแอคชั่นชื่อดังพลั้งมือฆ่าน้องชายนักการเมืองสุดโหดจนทำให้เขาถูกไล่ล่าล้างแค้นและทำให้เขาต้องงัดทักษะการต่อสู้ในจอมาใช้จริงนอกจอเพื่อเอาชีวิตรอด สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง An Action Hero ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มานาฟพระเอกหนังแอคชั่นระดับซุปเปอร์สตาร์ผู้ที่เป็นที่รักใคร่ของประชาชนโดยถึงแม้มานาฟจะเล่นหนังแอคชั่นที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ชกต่อยแต่เขากลับเป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรงและไม่ชอบอาชญากรรมซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เขาก็เพิ่งปฏิเสธหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่งเพราะมันเป็นหนังชีวประวัติเจ้าพ่อมาเฟียซึ่งมานาฟก็อยากรับผิดชอบต่อสังคมโดยการไม่ส่งเสริมภาพลักษณ์พระเอกให้กับนักเลงอันธพาลพวกนั้นในทุกครั้งที่มานาฟออกกองถ่ายหนังก็มักจะมีแฟนคลับมาให้กำลังใจจำนวนมากทำให้โรชานที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวต้องคอยรักษาความปลอดภัยให้เป็นอย่างดีนอกจากนี้โรชานก็ยังต้องคอยจัดการทุกอย่างตามที่มานาฟต้องการโดยเมื่อไม่นานมานี้มานาฟได้สั่งซื้อรถหรูนำเข้าที่เขาชอบแต่การส่งมอบรถก็เกิดความล่าช้าทำให้โรชานต้องปวดหัวกับเรื่องนี้บ่อยครั้งสำหรับฝีมือการแสดงมานาฟก็เป็นนักแสดงแอคชั่นที่เก่งมากๆแถมเขายังมีความเป็นมืออาชีพและมีจิตวิญญาณความเป็นนักแสดงที่เต็มเปี่ยมซึ่งมานาฟก็มักจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจนในบางครั้งเขาก็เป็นคนสั่งคัดแทนผู้กำกับเมื่อเขาเห็นว่าการแสดงมันยังดีไม่พอโดยในวันนี้หลังจากที่เข้าคิวบูไปได้ไม่ทันไรมานาฟก็สั่งหยุดการแสดงเพราะเขารู้สึกว่าสายตาของเขายังแสดงออกถึงความโกรธไม่มากพอแต่หลังจากนั้นไม่นานมานาฟก็รู้สึกโกรธมากๆเพราะโรชานได้มาบอกข่าวร้ายกับเขาว่าในวันนี้จะยังไม่ได้รถหรูเพราะติดปัญหาเรื่องเอกสารซึ่งหลังจากนั้นมานาฟก็แสดงฉากต่อสู้ได้อย่างดุดันจนทีมงานทุกคนปรบมือให้ ตัดฉากไปที่วิกกี้น้องชายของภูราสภาเทศบาลท้องถิ่นผู้ที่ให้อนุญาตกองถ่ายเข้ามาใช้พื้นที่ในการถ่ายทำหนังเพื่อแลกกับการได้ถ่ายรูปคู่กับมานาฟเนื่องจากอีกไม่นานนี้จะมีการเลือกตั้งเขาเลยจะใช้ความโด่งดังของมานาฟเรียกคะแนนเสียงซึ่งเขาก็ได้ส่งน้องชายที่ชื่อว่าวิกกี้มารอรับมานาฟไปถ่ายรูปที่บ้านแต่มานาฟก็จะถ่ายหนังให้เสร็จก่อนเนื่องจากเขาไม่อยากให้กองถ่ายรอเขาคนเดียวทำให้วิกกี้หงุดหงิดและไม่พอใจมากๆที่ต้องมานั่งรอหลายชั่วโมงแบบนี้และเนื่องจากตอนนี้ใกล้ช่วงเลือกตั้งวิกกี้เลยใช้ความรุนแรงป่าเถื่อนเหมือนอย่างที่เขาเคยเคยทำไม่ได้ มันเลยทำให้เขาต้องอดทนรอไปเรื่อยๆ แต่หลังจากที่รอจนถ่ายทำเสร็จ มานาบกลับเมินคำสัญญาที่จะไปพบภูรา เนื่องจากเขาออกมาเห็นรถหรูที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอมานาน โดยก่อนหน้านี้ที่โรชานบอกกับมานาบว่าจะไม่ได้รถเพราะติดปัญหาเรื่องเอกสาร มันเป็นแค่การโกหกเพื่อกระตุ้นให้โกรธ และเพื่อทำเซอร์ไพรส์ในภายหลัง โดยหลังจากนั้นมานาบก็ซิ่งรถออกไปด้วยความตื่นเต้นดีใจ ซึ่งนั่นก็ทำให้วิกกี้โกรธมากๆ เขาจึงได้ขับรถตามไปไล่จี้ แต่มานาบกลับนึกสนุกอยากลองรถคันใหม่ เขาเลยขับปาดหน้าไปมาด้วยความเมามัน จากนั้นก็เร่งเครื่องหนีไปด้วยความเร็ว แต่ทางด้านวิกกี้ก็ชำนาญพื้นที่มากกว่า เขาเลยสามารถขับมาดักรอขวางทางได้ โดยหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปข่มขู่ให้มานาบยอมไปถ่ายรูปกับภูรา แต่มานาบก็ขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ ซึ่งเมื่อวิกกี้ได้ยินแบบนั้น เขาก็ไม่พอใจมากๆ เขาเลยพังกระจกมองข้างรถหรู มานาบจึงตัดสินใจตอบปฏิเสธด้วยความไม่พอใจ ทำให้วิกกี้ต้องใช้กำลังเข้าบังคับ ทางด้านมานาบเลยผลักวิกกี้ออกไป ซึ่งหลังจากนั้นวิกกี้ก็นอนแน่นิ่งอยู่ข้างถนนเป็นเวลานาน จนทำให้มานาบต้องลงไปดูอาการไกลๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาได้รู้ว่าวิกกี้เสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากในตอนที่เขาล้มหงาย ท้ายทอยของเขากระแทกก้อนหินเต็มแรง โดยหลังจากที่มานาบรู้ว่าวิกกี้ตาย เขาก็ขับรถหนีไปด้วยความตกใจกลัว จนเขาลืมเก็บกระจกมองข้างมาด้วย ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจขี้เมาในท้องถิ่น ก็บังเอิญขับรถผ่านมาเจอศพ ซึ่งเมื่อพวกเขาได้รู้ว่าศพนั้นเป็นศพของวิกกี้ พวกเขาก็ตกใจกลัวมากๆ แต่ก็ยังต้องรวบรวมความกล้า โทรไปแจ้งข่าวร้ายกับภูรา ว่าน้องชายของเขาตายแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ข่าวการเสียชีวิตของวิกกี้ก็ออกข่าว ทำให้มานาบรู้ตัวว่าเขาลืมเก็บกระจกมองข้างมาด้วย ซึ่งหลังจากนั้นมานาบก็ตัดสินใจหนีไปซ่อนตัวที่ลอนดอนทันที เพราะกระจกมองข้างที่ตกอยู่ เป็นหลักฐานที่มัดตัวมานาบได้อย่างแน่นหนา เนื่องจากมันเป็นรถหรูราคาแพง และเป็นรถที่มานาบขับออกมาจากกองถ่าย ต่อหน้าต่อตาผู้คนจำนวนมาก ซึ่งการที่มานาบตัดสินใจหลบหนี มันก็ยิ่งทำให้เขาน่าสงสัยมากขึ้น ซึ่งคดีฆาตกรรมที่มีพระเอกดังเป็นผู้ต้องสงสัย ก็เป็นที่สนใจของนักข่าวและผู้คน ทำให้ทางตำรวจถูกจับตามองการสืบสวน และถูกกดดันให้จับตัวมานาบให้ได้เร็วๆ ตัดฉากไปที่มานาบ หลังจากที่เขาขึ้นเครื่อง เขาก็บังเอิญเจอพระเอกชื่อดังคนหนึ่ง และเนื่องจากพระเอกคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมวงการ มานาบจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเพื่อขอคำแนะนำและความช่วยเหลือแต่เนื่องจากมันเป็นคดีฆาตกรรมพระเอกดังเลยไม่อยากช่วยและไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยซึ่งเขาก็ได้ขอร้องมานาบว่าอย่าไปบอกใครเรื่องที่เราเจอกันบนเครื่องแต่ก็ยังดีที่หลังจากนั้นโรชานได้ส่งทนายตามไปหามานาบที่ลอนดอนเพื่อคุยหาทางให้พ้นคดีความซึ่งทนายก็ได้แนะนำให้มานาบโยนความผิดให้กับคนรับใช้ประจำตัวที่ชื่อว่ากุดดูซึ่งทางด้านกุดดูก็ตกลงกับโรชานไว้แล้วว่าเขาจะยอมรับผิดแทนมานาบโดยทางทนายจะช่วยให้โดนแค่ข้อหาขับรถโดยประมาทที่มีโทษจำคุกแค่หกเดือนแต่มานาบก็ดูไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่กับการที่ผู้บริสุทธิ์ต้องมารับโทษเขาเลยจะลองแก้ปัญหานี้ด้วยเงินแต่เขาก็คงไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะการที่เขาหนีไปจากอินเดียทำให้ทรัพย์สินทั้งหมดของเขาถูกอายัดตัดฉากไปที่ภูราเขาทั้งเศร้าทั้งโกรธแค้นกับการสูญเสียน้องชายที่เขารักซึ่งเมื่อเขาได้รู้ว่ามานาบหนีไปลอนดอนเขาก็ตบสั่งสอนตำรวจขี้เมาแล้วก็ลงโทษด้วยการให้แก้ผ้าในงานศพจากนั้นเขาก็เก็บกระเป๋าเดินทางไปลอนดอนเพื่อที่จะไปล้างแค้นมานาบด้วยมือตัวเองซึ่งก่อนที่จะออกจากบ้านเขาก็ได้สั่งห้ามตำรวจใส่เสื้อผ้าจนกว่าเขาจะกลับอินเดียโดยในระหว่างเดินทางภูราก็ได้เปิดดูหนังที่มานาบแสดงด้วยสีหน้าแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเช้าวันต่อมาหลังจากที่มานาบกลับจากซื้อของเขาก็ได้เห็นว่ามีตำรวจมาที่บ้านแต่ทนายก็โทรมาบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรตำรวจลอนดอนทำได้แค่มาตรวจสอบเบื้องต้นไม่ได้มีหมายค้นที่จะสามารถเข้าบ้านได้แต่ทันใดนั้นประตูบ้านก็เปิดออกพอตำรวจเดินเข้าไปตรวจเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัดจากนั้นไม่นานตำรวจนายหนึ่งก็วิ่งหนีออกมาแต่สุดท้ายเขาก็ถูกยิงต่อหน้าต่อตามานาบซึ่งนั่นก็ทำให้เขาตกใจกลัวและสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจวิ่งหนีไปจากที่เกิดเหตุจนทำให้ตำรวจลอนดอนเข้าใจผิดคิดว่ามานาบเป็นคนฆ่าตำรวจสองนายนั้นมานาบเลยต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดจากการถูกจับโดยทักษะของนักแสดงหนัง Action ที่มีความคล่องแคล่วรวดเร็วในการวิ่งหนีและปีนป่ายนอกจากนี้เขาก็ยังมี skill การขับรถที่ยอดเยี่ยมจนทำให้เขาสามารถหลบหนีจากตำรวจได้สำเร็จตัดฉากไปที่ภูราหลังจากที่เขาฆ่าตำรวจสองนายนั้นเขาก็คอยตามมานาบอยู่ห่างๆเพื่อหาโอกาสที่จะลงมือล้างแค้นซึ่งเมื่อมานาบหนีจากตำรวจมาได้ภูราก็ได้เข้าไปหามานาบเพื่อที่จะฆ่าล้างแค้นให้น้องชายซึ่งทางด้านมานาบก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าวิกกี้มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดแต่ไม่ว่าเขาจะอธิบายยังไง ทางด้านภูราก็ไม่เชื่อเพราะเขามั่นใจว่าคนแข็งแรงกำยำอย่างวิกกี้ไม่มีทางตายจากแค่การถูกผลักด้วยฝีมือของดาราหนัง Action ที่สู้เก่งแค่ในการแสดงด้วยเหตุนี้ภูราเลยจะสู้กับมานาฟเพื่อพิสูจน์ว่าของจริงกับการแสดงมันต่างกันแต่หลังจากที่ภูราเปิดฉากสู้มานาฟก็ตอบโต้กลับจนทำให้เขาล้มหงายแถมยังถูกมานาฟแย่งปืนไปอีกต่างหากซึ่งมานาฟก็ได้ใช้ปืนขู่บังคับให้ภูราเข้าไปนอนในกระโปรงท้ายรถจากนั้นเขาก็ไปพบชายคนหนึ่งที่โรชานติดต่อให้มาช่วยเหลือจากเรื่องที่ถูกเข้าใจผิดคิดว่าฆ่าตำรวจลอนดอนซึ่งพวกเขาก็จะตรวจสอบกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจถูกยิงเพื่อนำมาเป็นหลักฐานว่าภูราคือคนร้ายแต่ขั้นตอนการเจาะระบบสถาบันยานยนต์มันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรในระหว่างนี้มานาฟจึงจะต้องไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของแฮกเกอร์ซึ่งเส้นทางไปที่บ้านก็ผ่านจุดที่มานาฟขังภูราไว้ในรถทำให้เขาได้เห็นว่ากระโปรงท้ายรถถูกเปิดออกแล้วเนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่นานมีพลเมืองดีคนหนึ่งผ่านมาได้ยินเสียงจากท้ายรถเขาเลยงัดเปิดออกดูซึ่งทางด้านภูราก็ตอบแทนความช่วยเหลือโดยการฆ่าพลเมืองดีคนนั้นและเมื่อเขาเห็นรถของมานาฟเขาก็แอบขึ้นไปซ่อนตัวท้ายรถเพื่อตามไปยังที่บ้านของแฮกเกอร์โดยหลังจากนั้นไม่นานภูราก็ลงมือฆ่าแฮกเกอร์ซึ่งมานาฟก็บังเอิญผ่านมาเห็นพอดีแต่เขาก็เลือกที่จะไม่หนีเพราะเขาอยากสู้กับภูราให้มันจบๆซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองก็ดวลเดือดกันอย่างสุดตัวผลัดกันต่อยผลัดกันฟาดไม่ยั้งโดยในระหว่างที่สู้ทางด้านมานาฟก็พยายามบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้วิกกี้ตายแต่ภูราก็ดูเหมือนจะไม่สนใจเพราะเขาคิดว่ามานาฟทำผิดตั้งแต่แรกที่ไม่ยอมมาถ่ายรูปตามที่ขอทันใดนั้นกลุ่มชายปริศนาก็บุกเข้ามาแต่ภูราก็ได้ฉวยโอกาสแย่งปืนในตอนเผลอแล้วก็จับหัวหน้ากลุ่มเป็นตัวประกันส่วนทางด้านมานาฟเขาก็แซงทำเป็นช่วยภูราขู่กลุ่มชายปริศนาจากนั้นเขาก็ฉวยโอกาสขับรถหนีไปคนเดียวแต่กลุ่มชายปริศนาก็ได้ตามไปไล่ล่ามานาฟเลยต้องใช้ skill ขับรถสุดเทพจัดการศัตรูจากนั้นเขาก็โทรไปต่อว่าผู้จัดการเนื่องจากแฮกเกอร์ที่โรชานจัดมาให้เป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มชายปริศนาทำให้ในตอนนี้มานาฟต้องจัดการทุกอย่างเองคนเดียวทั้งเรื่องคดีฆาตกรรมวิกกี้เรื่องที่ถูกเข้าใจผิดว่าฆ่าตำรวจและเรื่องที่ต้องหนีเอาตัวรอดจากการถูกกลุ่มชายปริศนาไล่ล่าซึ่งคนพวกนั้นก็ยังคงตามมาไล่ล่าอย่างไม่ลดละความพยายามแต่ทางด้านมานาฟก็เก่งมากพอที่จะสู้และหนีเอาตัวรอดไปได้เรื่อยๆในขณะเดียวกันนั้นแทบทุกสำนักข่าวในอินเดียก็โหมเล่นข่าวเกี่ยวกับมานาฟอย่างหนักจนทำให้กระแสความเกลียดชังมานาฟมีมากขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้หนังของมานาฟถูกบอยคอตและทำให้ไม่มีใครกล้าให้ความช่วยเหลือ ตัดฉากกลับมาที่มานาฟเขาได้ไปพบกับหนุ่มชาวจีนคนหนึ่งเพื่อให้ช่วยหาภาพกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์ตอนที่ภูรายิงตำรวจโดยหลังจากที่มานาฟมีหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์เขาก็ตัดสินใจไปมอบตัวที่หน้ากรมตำรวจแต่กลุ่มชายปริศนาก็มาจับตัวเขาไปซะก่อนซึ่งความจริงแล้วกลุ่มชายปริศนาเป็นลูกน้องของมาซูดผู้ก่อการร้ายข้ามชาติที่ทางการอินเดียต้องการจับตัวมากที่สุดซึ่งเขาก็เป็นคนที่มานาฟเคยให้สัมภาษณ์ต่อว่ากับการที่มาซูดเป็นอาชญากรผู้ชั่วร้ายแต่มาซูดก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากซึ่งเขาก็จับตัวมานาฟมาเพื่อถ่ายรูปคู่แล้วก็บังคับให้ไปแสดงโชว์ในงานแต่งหลานเพื่อใช้ความดังและความฉาวของมานาฟเพิ่มชื่อเสียงให้กับตนเองและแก๊งแต่ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านภูราก็ยังไม่ยอมแพ้ในการล้างแค้นซึ่งเขาก็ได้ลักลอบเข้ามาในงานแต่งแต่ก่อนที่เขาจะได้ลงมือเขาก็ถูกคนของมาซูจับตัวซะก่อนซึ่งการบุกเข้ามาของภูราก็ทำให้งานแต่งพังและทำให้มาซูดไม่พอใจมากๆแต่หลังจากที่เขาได้รู้ว่าภูราต้องการฆ่ามานาเพื่อล้างแค้นเขาก็เปิดโอกาสให้ภูราได้ลงมือแก้แค้นซึ่งมานาฟในตอนนี้ก็กำลังตกใจกับข่าวของตัวเองที่ถูกโยงความสัมพันธ์กับผู้ก่อการร้ายข้ามชาติจากภาพที่ถ่ายคู่กับมาซูดแต่ในจังหวะที่ภูรากำลังจะลั่นไกมานาฟก็ได้หันไปปัดแขนของภูราทำให้วิถีกระสุนเปลี่ยนไปโดนมาซูดพอดิบพอดีซึ่งความจริงแล้วมานาฟจงใจทำให้มาซูดตายจากการลั่นไกของภูราเพื่อทำให้ภูราได้เข้าใจว่าเขาไม่ได้เจตนาจะฆ่าวิกกี้จริงๆแต่ถึงอย่างนั้นภูราก็ยังจะฆ่ามานาฟให้ได้เพราะความจริงแล้วเขาไม่ได้สนใจว่ามานาฟเจตนาฆ่าวิกกี้หรือเปล่าเนื่องจากสิ่งที่เขาให้ความสำคัญคือศักดิ์ศรีซึ่งเขาก็ได้พูดต่อหน้าทุกคนไว้แล้วว่าเขาจะมาฆ่ามานาฟให้ได้เขาเลยต้องทำตามที่ตัวเองพูดไว้เพื่อไม่ให้ต้องอับอายและเสียเกียรติแต่ในระหว่างที่ทั้งสองสู้กันลูกน้องของมาซุดก็ได้บุกเข้ามาทางด้านมานาฟเลยต้องหันไปจัดการแล้วก็กลับมาสู้กับภูราจนเขาสามารถเอาชนะได้สำเร็จซึ่งเขาก็เลือกที่จะไว้ชีวิตภูราเพราะเขามีแผนสุดฉลาดที่จะทำให้รอดจากเรื่องทั้งหมดนี้และทำให้สามารถหนีกลับอินเดียไปด้วยกันได้แต่ทางด้านภูราก็ยังยืนยันตามเดิมว่าเขาจะไม่กลับอินเดียจนกว่าจะได้ล้างแค้นให้น้องชายทางด้านมานาฟเลยตัดสินใจฆ่าภูราแล้วก็ยอมให้ตำรวจจับไปแบบเท่ๆซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่อินเดียมาสอบสวนมานาฟก็ได้ยื่นข้อเสนอ ให้ทางการอินเดียแถลงข่าวว่าความจริงแล้วการตายของมาซูดเป็นผลงานของหน่วยสายลับอินเดียที่ได้ร่วมมือกับพระเอกหนัง Action อย่างลับๆซึ่งหลังจากนั้นทางการอินเดียก็ได้ทำตามข้อเสนอของมานาฟเพื่อเคลมผลงานการกำจัดมาซูดทำให้เรื่องที่มานาฟหนีคดีการฆาตกรรมวิกกี้ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนลับซึ่งนั่นก็ทำให้มานาฟรอดคดีทั้งหมดและทำให้เขาได้กลับมาเป็นพระเอกแถมเขายังกลายมาเป็นฮีโร่ผู้กล้าหาญที่ทำประโยชน์ใหญ่หลวงให้กับประเทศส่วนสำนักข่าวที่เคยด่ามานาฟก็หันมายกย่องเชิดชูให้เขาเป็นพระเอกของชาติ ในหลายๆ ครั้งความจริงก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับอัตตาและทิฏฐิส่วนตัวเหมือนอย่างที่ภูราไม่สนใจความจริงว่ามานาฟไม่ได้ตั้งใจฆ่าวิกกี้และนอกจากอัตตาแล้วความจริงก็มักจะพ่ายแพ้ให้กับสิ่งที่เรียกว่าเรตติ้งเนื่องจากผู้คนมักจะดูในสิ่งที่สนใจไม่ใช่ความจริงสำหรับใครที่เห็นด้วยกับแอดก็บวกหนึ่งกันเข้ามาได้นะถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ